ก็เดี๋ยวไม่แน่วันนี้เราอาจจะสามารถเกริ่นได้ผ่านทาง IG ของพวกเรา
ครับ
ทั้งสองคนครับ
จะเป็นกระแสลือฮาเหมือน concert ครั้งที่แล้วป่ะ
กระแสฮือฮาคือ
เขาบอกเป็นอาถรรพ์อะไร
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ที่แบบว่าคนไม่คาดคิด
เซอร์ไพรส์ เฮ้ย
<laughs>
เยอะมากเลยใช่ไหมเซอร์ไพรส์ครั้งนี้
มันก็ เราคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า
อ่า
คนดูจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เซอร์ไพรส์ดิ
เซอร์ไพรส์ฮะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับผม
ครับ
ส่วนพี่บีมนะคะมีความพร้อมขนาดไหนครับใน concert ครั้งนี้
ก็จริงๆก็เกือบ100%แล้วนะครับก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยอย่างที่แดนบอกครับแล้วเราก็คงจะ พอตอนเข้า Impact ก็คงจะแบบมีการซ้อมใหญ่อะไรกันอีกทีนึงนะครับ
เรียกว่าร่างกายตอนนี้ก็พร้อมทั้งสองคนนะคะ
พร้อมครับโอ้ย
<laughs>
โห
หอบเลยอะ <laughs> แต่พร้อมกับคราวที่แล้ว
ไหน ครับ
คราวที่แล้วก็พร้อม
เฮ้ยอย่าพูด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 อย่างนั้น
คราวที่แล้วก็พร้อม
ไม่เอาไม่เอา
วันนี้ก็พร้อมเท่ากันนะเท่ากัน
คาดหวังกับคนดูยังไงบ้างคะว่าคนดูจะเต็มฮอลล์เหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่ายังไง
คือผมรู้สึกว่า concert ครั้งนี้มันเป็น concert ที่เรามีเพลงเต้นค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็อยากให้มันเป็นช่วงแบบ จะเข้าเมษาหน้าร้อนเป็นช่วงใกล้ๆสงกรานต์ด้วยมันเป็นเทศกาลสนุกสนานของคนไทยนะครับผมก็เลยอยากจะเอาดึงความรู้สึกแบบนั้นมาใช้ใน concert ว่าอยากให้คนเข้ามาแล้วก็ปลดปล่อยได้สนุกกันได้เต้นกันก็มีเพลงเร็วค่อนข้างเยอะมีแบบมีอะไรสนุกๆเล่นใน concert ด้วยนะครับประมาณนี้ครับ
มี guest เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
พี่บิ๊กไม่มา
อันนี้จะเป็น concert ครั้งสุดท้ายเลยไหมครับระหว่างพี่แดนกับพี่บีมในครั้งนี้หรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์อีกเรื่อยๆเออครั้งสุดท้ายไหม
concert นะครับ
พูดไปแดน
เราคิดว่าเป็นแบบนั้นครับ
ถ้าเกิดแฟนๆเรียกร้องก็อาจจะมีอีก
หรือว่า
มันไม่ได้อยู่ที่เราเลยครับ มันไม่ได้อยู่ที่ D2B เลยครับ มันอยู่ที่ แฟนเพลง แล้วก็อยู่ที่ทาง RS ด้วยแหละเป็นหลักครับแล้วเราก็คือเราสองคนเราคิดว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายของเรา <laughs> ตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็เต็มที่อะครับ
เล่นเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย มันดูเศร้านะ
เฮ้ยมันเฮียฮะ
โอเค <laughs> มันเป็นวันสุดท้ายครับ
<laughs>
พอจะแย้มได้ไหมคะพี่ว่าพี่บิ๊กจะมาในยังไงบ้าง
รูปแบบไหน
ผมว่าหลายคนก็คงจะมาจาก concert ครั้งที่แล้วก็คงรู้แล้วว่าเรามีการใช้โฮโลแกรมในการนำบิ๊กกลับมานะครับผมครั้งนี้ก็คงจะเป็นอะไรประมาณนี้แหละเป็นโฮโลแกรมเหมือนกันแต่ว่าจะกลับมาในลักษณะแบบไหนในเพลงไหนในโชว์แบบไหนอันนี้คืออยากจะให้ไปเซอร์ไพรส์กันใน
อ่า
concert นะครับ
จะมีโอกาสแบบได้สัมผัส ถึงความพี่บิ๊กไหมเหมือนครั้งที่แล้วที่มีคลิปออกมา
มีเต้น
ไม่หอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยว
อันนี้เราไม่ทราบ ครับ
เราจะลองคุยกับเขาดูฮะ <laughs> คือจริงๆคราวที่แล้วเราก็ มันก็ไม่แน่ใจนะครับจริงๆมันอาจจะเป็นเทคนิคหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนคิดดีกว่า
ครับ
ผมว่าคราวนี้ถึงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนั้นไม่มีไมค์หอนไม่มีภาพเลือนๆไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
แต่ผมเชื่อว่าเขาก็ยังอยู่
มีภาพเรือนด้วยเหรอ
พี่ก็พูดไปเรื่อยๆเผื่อไงแต่ว่า ผมเชื่อว่าเขาก็ยังอยู่
มีเซนส์อะไรไหมคะช่วงระหว่างซ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ไม่มีนะไม่เจอ
ไม่มีครับไม่มีครับ
บิ๊กไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้
<laughs>
โอเคฝาก concert
ได้จัดไป
เมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับผมก็ฝาก concert นะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ 4 เมษายนนะครับ ก็เต็มที่ใครที่ไปดูคราวที่แล้ว ใครที่ดูคราวที่แล้วมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าครั้งนี้เราจะเล่นซ้ำนะครับ <laughs> เราเปลี่ยนสคริปต์ใหม่นะครับ
บ้าง
บ้างเยอะเยอะเปลี่ยนสคริปต์ใหม่เยอะนะครับ
เยอะ
ก็เพื่อความสุขของทุกๆคนนะครับ อย่างที่พิมบอกไปนะครับ ใกล้ เทศเดือนแห่งความสนุกสนานของเรานะครับ concert ครั้งนี้สนุกสนานเต็มที่นะครับ
อือฮึ
เรื่องบัตรนะคะเห็นว่าบัตรหมดเร็วด้วย
ก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนแฟน D2B มาก ๆ เลยนะครับสำหรับกำลังใจนะครับที่ยังแสดงความคิดถึงถึง D2B อยู่นะครับ ก็นี่แหละครับสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ คือซ้อมเต็มที่คิดทุกอย่างแบบให้ละเอียดที่สุดก็เพื่อตอบแทนความรู้สึกความคิดถึงของทุกๆคนนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับ
เสิร์ฟแป๊บนะคะ
ครับ
เข้าในนะทีนี้
ค่ะ
อยู่ในนะทีนี้